สวัสดีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าป่าตองจังหวัดภูเก็ตในช่วงของโควิด-19 นั้นที่นี่กลายเป็นเมืองร้างค่ะ ไร้ผู้คน แต่หลังจากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายค่ะ การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก็กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง จากการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ที่เลือกให้จังหวัดภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวค่ะทำให้ในตอนนี้นะคะ ป่าตองภูเก็ตกลับมามีชีวิตกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้พลอยเลยจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวมาเช็คอิน 1 วันกับพลอยที่หาดป่าตองค่ะ หากใครที่ได้มาเที่ยวป่าตองนะคะ พิกัดแรกที่ไม่ควรพลาดค่ะ ต้องมาเช็คอินที่หาดป่าตองแห่งนี้นะคะ ที่เปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ หาดป่าตองที่นี่จะโอบล้อมไปด้วยภูเขาเป็นแนวยาวนะคะ ปิดหัวปิดท้ายเลยค่ะ จึงช่วยเป็นการบังคลื่นลมได้ดีเลยค่ะ และหาดที่นี่ก็สวยมากๆทรายขาวค่ะ น้ำทะเลก็สีฟ้าน่าเล่นมากๆ แล้วก็ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ น้ำก็จะตื้นค่ะ สามารถลงไปเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย ทุกคนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ พาร่างกาย พาหัวใจนะคะ มาล่องลอยไปกับทะเลที่นี่ได้ค่ะ นอกจากจะมาเล่นน้ำที่นี่แล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพาราชูทนะคะ หรือว่าจะมาขี่เจ็ตสกี banana boat ก็ได้ค่ะ มีเรือใบก็มีนะคะ และที่นี่นะคะบริเวณของป่าตองค่ะ มีที่พักเยอะแยะมากมาย แถมยังมีแหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหาร beach club ชื่อดังค่ะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของสถานบันเทิงยามค่ำคืนค่ะ จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ ที่เดินทางเข้ามาพักผ่อนมาเที่ยวกันที่นี่แบบตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถนนสายที่พลอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้ามาภูเก็ตแล้วไม่ได้มาที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่าพลาดมากค่ะ เพราะที่นี่ก็คือบางลา Walking Street ค่ะ หรือที่เราจะคุ้นกันดีว่าซอยบางลานั่นเองค่ะ ซอยบางลานะคะ จะตั้งอยู่บริเวณเมืองป่าตองเลยค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าหากมาหาดป่าตองก็คือไม่ไกลมาก เดินข้ามถนนมานิดเดียวก็เจอแล้วค่ะ สองข้างทางของที่นี่นะคะ จะเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารค่ะ รวมไปถึงสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างพากันออกมาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยล่ะค่ะ จุดนี้นะคะเป็นบริเวณของหาดไตรตรังค่ะ อยู่ห่างจากหาดป่าตองเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นหาดเล็กๆที่ดูสะอาดสะอ้านตานะคะ ผู้คนก็ไม่พลุกพล่านด้วยค่ะ หากใครอยากจะหลีกหนีความวุ่นวาย ผู้คนมากมายจากหาดป่าตอง ที่หาดไตรตรังก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยล่ะค่ะ นอกจากนักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่หน้าหาดป่าตองแล้วนะคะ จุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญแล้วก็สวยที่สุดค่ะ ที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกน้ำในยามเย็นค่ะ ผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยค่ะ ก็จะซื้อของมานั่งทานเล่นนะคะ เพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็นค่ะ บรรยากาศก็จะอบอุ่นโรแมนติกนะคะ และเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยค่ะ ในการที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยที่สุดในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ใหญ่มาก ที่นี่จังซีลอนค่ะ แหล่งช้อปปิ้งและความบันเทิงระดับโลกค่ะ ต้องมาที่จังซีลอนห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ในย่านของป่าตองค่ะ ที่นอกจากจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งตอบโจทย์นักช็อปนักชิมแล้วนะคะ ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะ เพราะที่นี่มีอีเวนต์ต่างๆค่ะ ที่มาจัดต้อนรับทุกเทศกาลมักจะเกิดขึ้นที่นี่ มาที่นี่ก็ได้มาเพลิดเพลินกับบรรยากาศ แล้วก็ความอลังการของงานต่างๆ ที่จัดขึ้นที่นี่ค่ะ อีกหนึ่งจุดภาพวาดบนฝาผนังที่ถ้ามาเมืองป่าตองแล้วอย่าลืมมาเช็คอินนะคะ นั่นก็คือภาพนี้เลยค่ะ เป็นภาพของศิลปินหญิงนะคะ โอฟูตองค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือผู้หญิงที่มีในตาโตค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาถ่ายภาพเช็คอินกันได้ที่นี่นะคะ อย่างวันนี้นะคะที่นี่มีการจัดงานแถลงข่าวเทศกาลเปิดฤดูการท่องเที่ยวณหาดป่าตองครั้งที่ 37 ค่ะ โดยงานจริงๆจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ จุดท่องเที่ยวสถานที่เช็คอินที่หาดป่าตองยังคงมีอีกมากมายเลยค่ะ รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันนะคะ ส่วนรายละเอียดของงานในวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกับนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองในห้องส่งกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง 11 NBT South ค่ะ รวมไปถึงรับชมออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook NBT Phuket Thailand ค่ะ ภาพวิดีอาร์ที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆ ที่พลอยพาไปเที่ยวชมเมืองป่าตองกันมานะคะ นั่นยังไม่หมดนะคะ ยังรอให้ทุกคนค่ะ ไปเที่ยวไปสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเปิดฤดูการท่องเที่ยวค่ะพลอยเลยมีกระเป๋าผ้านะคะ แบบนี้เลยค่ะสำหรับให้คนที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะคะจำนวน 10 ท่าน เพียงแค่พิมพ์คำถามเข้ามาว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการเปิดฤดูกาลหรือว่าที่จะมีการจัดงานเป็นงานของภูเก็ต Carnival at ป่าตอง 2023 นะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มคำถามนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันในรายการค่ะ และผู้โชคดี 10 ท่านก็จะได้รับกระเป๋าผ้าใบนี้ไปเลยนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าในเดือนหน้าเดือนธันวาคมค่ะ จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเราได้เข้าสู่ช่วงของการเปิดฤดูการท่องเที่ยวค่ะ ที่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ผ่านทางกิจกรรมที่พลอยบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือการเปิดการท่องเที่ยวค่ะ โดยเขามีชื่องานว่าภูเก็ต Carnival at ป่าตองค่ะ 2023 นะคะ ซึ่งรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร และรูปแบบของงานจะเป็นแบบไหน สามารถไปร่วมชมไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้จะต้องไปที่ไหนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนะคะ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง แล้วก็คุณลลิตามณีศรีค่ะ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองค่ะ ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเดือนธันวาจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นสำหรับการเปิดการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นช่วงที่ช่วงนี้
ค่ะ
เราเข้าสู่ช่วงของ High Season แล้วใช่ไหมคะ การจัดงานในครั้งนี้อยากให้เล่าสักนิดนึงค่ะว่ามีการเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมเราถึงต้องมีการจัดงานนี้ขึ้นค่ะ
ครับก็สวัสดีครับสำหรับ การเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหน้าหาดป่าตอง
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่37ซึ่งทางเทศบาลก็ได้จัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมไฮไลท์ต่างๆ เพื่อมา ให้นักท่องเที่ยวได้ นำเสนอต่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ครับก็
อย่างเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ก็มีการแถลงข่าวไปด้วยใช่ไหมคะ ในงานมีการร่วมพูดคุยหรือว่าเชิญท่านไหนบ้างที่มาร่วมพูดคุยในการที่จะเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้กำกับสถานีภูธรจังหวัดภูเก็ต และก็ท่านนายกสมาคมโรงแรมหาดป่าตองครับ
ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างคะในวันนั้นที่ได้มีการพูดคุยกันไปอะค่ะ
เรื่องความปลอดภัยของความให้ความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เฉพาะโดยป่าตอง ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่เราให้ความสำคัญ เพราะว่าช่วงนี้ทางยุโรปหรือตะวันตกจะหนาว
ค่ะ
เขาก็จะหนีหนาวมาเที่ยวที่ประเทศไทย และที่ได้รับความนิยมคือจังหวัดภูเก็ต และหาดป่าตองก็อันดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับนักท่องเที่ยวจะรู้จักในนามหาดป่าตอง
ค่ะ
ฉะนั้นผมก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนในพื้นที่ได้รับผลประโยชน์ เพราะว่าแต่ละปีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมามากมาย ฉะนั้นผมก็ได้คุยทุกภาคส่วนเพื่อบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และก็ตำรวจท่องเที่ยว
ค่ะ
และร่วมประชุมชนประชาชนในพื้นที่และผู้ประกอบการให้ความร่วมมือและให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว เพราะในช่วงวิกฤตโควิด เราได้รับผลกระทบมาก ฉะนั้นผมว่าป่าตองหรือภูเก็ตอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว ฉะนั้นผมจะนโยบายต่างๆที่ทางเทศบาลได้กำหนด เราจะเน้นการท่องเที่ยว
ค่ะ
ความปลอดภัย และก็จะพยายามสร้างสิ่งต่างๆ เป็นที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นตลอดนะครับ ฉะนั้นก็ให้ความสำคัญมาตลอดนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นงานที่จะเปิดฤดูการท่องเที่ยว เราจะมีการเริ่มในการจัดงานวันไหนคะท่านรองคะ
ค่ะ การจัดงานนะคะของเราก็จะเริ่มวันที่ 8 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะคะ พศ 2566 นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมา
ค่ะ
ร่วมงานด้วยนะคะ วัน
ที่ 8 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมในเดือนหน้าใช่ไหมคะ
ที่ 8 ถึง 10 ธันวาคมค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
งานจะมีการจัดขึ้นที่บริเวณไหนยังไงบ้างคะ
ก็จะมีการจัดงานตรงที่ลานบางลานะคะ ปิดถนนลานบางลาตรงที่เส้นทวีวงศ์นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเชิญมารับชมได้เลยนะคะ วันที่ 8 ถึง 10 ค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปที่ท่านนายกบอกก็คือว่าครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 37 ใช่ไหมคะ
37 ค่ะค่ะ
แสดงว่าเรายังคงทำมาต่อเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงยังต้องคงเอาไว้คะ
เพราะว่าเราต้องสร้างรายได้ให้กับประเทศเราค่ะ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าภูเก็ตเป็นเศรษฐกิจหลักของเราค่ะ เป็นเมืองที่ทำรายได้ให้ เยอะมากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้มีคำถามจากทางบ้านส่งเข้ามาในเพจออนไลน์นะคะถามมาว่าปีที่ผ่านมากับในปีนี้
ค่ะ
เรามีความแตกต่างหรือว่ามีความพิเศษอะไรที่ต่างจากปีที่แล้วบ้างคะ
ก็ ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนที่จะส่งขบวนมาร่วมกับเราประมาณ 20 กว่าขบวน
ค่ะ
พร้อมการแสดงบนขบวนแต่ละขบวนไม่เหมือนกัน แต่ช่วงค่ำเราจะมีขบวนที่ติดไฟแสงสี ก็มีศูนย์การค้าจังซีลอน เซ็นทรัลป่าตอง ภูเก็ตแฟนตาซีคาร์นิเวอร์เมจิกแล้วก็แฟนตาซี
ค่ะ
แล้วก็ไซมอนคาบาเร่แล้วก็สวนน้ำอันดามันดา ก็ส่งเข้ามาร่วมและผู้ประกอบการ ธุรกิจโรงแรมหาดป่าตอง แล้วก็กลุ่ม ผู้ประกอบการชมรมต่างๆ ก็ ให้ความร่วมมือปีนี้เป็นอย่างดี ฉะนั้นผมเน้นว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่อลังการ สมกับ ความรอคอย
ค่ะ
หลังช่วงโควิดนี้ครับ
และถ้าสมมุติว่าเหมือน ตัวพลอยเองหรือว่านักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะไปดูขบวนสามารถไปดูได้ตั้งแต่กี่โมงแล้วควรจะไปอยู่ตรงจุดไหน
ก็ประมาณขบวนประมาณ 17 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
ก็ตลอดเส้นถนนวิวงหน้าหาดครับเพราะช่วงนั้นขบวนจะเดินมาถึงบริเวณหน้าหาด
ค่ะ
เลยสามแยกบางลา ช่วงนั้นขบวนก็จะสนุก และแต่เราในแต่ละปีนักท่องเที่ยวก็มายืน ข้างฝั่งถนนนั้นดูกันอย่างมากมายเลยครับ
ค่ะ
ว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่
ใน ค่ะ
มากกว่าปีที่แล้วครับ
ปีนี้จะมีทีมไหมคะทีมงาน
มีค่ะมีทีมงานด้วยค่ะ
ค่ะ
คือ
เป็นรูปแบบ
เป็น Time of Happiness ค่ะ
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 สื่อถึงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็สื่อถึงการที่มาเที่ยวป่าตองแล้วทำยังไงมีความสุขทุกเวลามาป่าตองแล้วก็ต้องมีความสุขมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราทำยังไงก็ได้ให้มาป่าตองแล้วมีความสุขมาถึงป่าตองเราก็จะมีแสงสีเสียงนู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ
ค่ะ นอกจากความสวยงามความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นคนที่ไปนอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วก็ได้ชมได้เพลิดเพลินกับงานที่เกิดขึ้นในวันนั้นแล้วจะต้องอิ่มท้องด้วย
ใช่ค่ะ
มีการออกร้านออกบูธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีตรงพื้นที่โซนไหนยังไงบ้างคะ
ก็บริเวณชายหาดป่าตองเลยครับ ประมาณร้อย
ทั้งแถบเลยเหรอคะ
ครับประมาณ150 เมตร บูธที่ออกประมาณ
120
150 บูธนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราโชคดีได้ทาง ผู้ประกอบการโรงแรมส่งกุ๊ก ส่งเชฟ
ค่ะ
มาเปิดบริการอยู่ที่หาดป่าตองราคายุติธรรมที่สามารถซื้อกินได้ ฉะนั้นเพราะเราจะเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญสิ่งต่างๆนี้ไม่ว่าอาหารปิ้งย่างซีฟู้ดสด
ค่ะ
นะครับต้องสดด้วยแล้วเราก็ได้คัดเลือกมาตอนนี้ผู้สมัครเข้ามาเปิดร้านก็มาก เกินโควต้าผมก็ต้องคัดที่ร้านเด็ดๆเพื่อมาบริการนักท่องเที่ยวผู้ที่มาเที่ยวงานให้เกิดความประทับใจและรอยยิ้มอย่างมิตรภาพกันครับ
ค่ะ ประมาณกี่ร้านคะตอนนี้
ที่ตั้งไว้ได้150ครับ
ค่ะ
150 ร้านที่จะมาเปิดใน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บูธวันนั้น
ใช่ค่ะ
จะพอไหมคะ <laughs> เพราะว่า
โบต้องคัดออกครับ
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเหมือนตัวนักท่องเที่ยวไปอะค่ะหนูเห็นจากภาพของปีที่แล้วคือคนเยอะมาก
ครับ
อืม
แล้วเราอะค่ะได้มีการวางแผนเตรียมที่จะต้อนรับอย่างไรกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงนี้ค่ะ
ก็เรื่องความปลอดภัยนะครับตอนนี้ผมก็ ในส่วนของเทศบาลก็ มี lifeguard ดูแล อยู่หน้าหาด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
ปีนี้เราได้ทำจ้างเพิ่มถึงช่วงกลางคืนจนสว่าง เพราะว่าบางครั้งนักท่องเที่ยวอาจจะดื่มกินลงไปเล่นน้ำทะเลตอนกลางคืน เราก็มีชุด lifeguard คอยตรวจตาทุกเวลาแล้วก็ให้ฝรั่งขึ้นห้ามเล่นเฉพาะช่วงกลางคืนจากนั้น ช่วงกลางวันก็มีอยู่5จุด
ค่ะ
เหมือนเดิมก็ lifeguard ของเราได้ฝึกฝนมาอย่างดี
อืมค่ะ
ไม่ว่าด้าน อุบัติเหตุทางไหน lifeguard ก็ลงไปช่วยไม่ว่ารถล้ม สัตว์ในน้ำกัดต่อยหรือว่าได้ประสบภัยทางเล่นเจ็ตสกีเราก็มี lifeguard ทีมงานของเรามาอยู่ตลอดเวลา
คอยดูแลอยู่ แล้วก็ในวันงานเองนอกจากจะมี lifeguard ปกติที่จะดูแลอยู่ทุกวันแล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้เป็นเครือข่ายกันในการจัดงานครั้งนี้ก็มาจะดูแลความปลอดภัยให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับเราก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อปพรของเทศบาลเมืองป่าตอง และผู้ประกอบการชมรมต่างๆ และก็ผู้ทำงานอยู่หน้าหาดก็เป็นหูเป็นตาให้ทางเทศบาลมาตลอดครับ
ค่ะ ก็คือกลายเป็นว่าพวกเราทุกคนที่เป็นชาวภูเก็ตเองก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกทั้งยังคอยเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะช่วยสอดส่องดูแลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชนก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่พลอยบอกไปก็คือว่านักท่องเที่ยวช่วงนี้เองก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องแต่ในวันนั้นช่วงที่เป็นการเปิดช่วงฤดูกาลนะคะเราได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของที่พักสถานที่ท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ผมก็ นายกสมาคมโรงแรมที่หาดป่าตองก็ได้พูดคุยกันตลอดเรื่องการเข้าการออกเขาก็ตอนนี้แขก จองมาเยอะมาก
ค่ะ
ครับฉะนั้นการดูแล ห้องพักเราพร้อมอยู่แล้วเรามีมาก และช่วงไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามานะครับ
ค่ะ
ที่ไปพักแถวหาดกะตะกะเรินกมาลา ลากูน่าต่างๆวันนั้นเขาจะมารวมตัวที่ป่าตองกันหมดครับ
กันหมดเลยก็เราก็มีเรื่องของการดูแล ความปลอดภัยให้อย่างเข้มข้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่น เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ดีเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาค่ะ เหมือนช่วงต้นที่พลอยบอกไปว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่พลอยพาไปเมื่อตอนช่วงต้นรายการ นั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะในการที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่ของโซนป่าตองที่เขาบอกว่าถ้าใครมาเที่ยวที่ภูเก็ตไม่ได้ไปซอยบางลาไม่ได้ไปป่าตอง แสดงว่าคุณก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมีหลายจุดมากที่สามารถให้เราได้ตามไปเช็คอินได้ด้วย นอกจากที่พลอยพาไปแล้วยังมีจุดไหนอีกบ้างที่เป็นไฮไลท์แล้วก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ลองไปเช็คอินที่นั่นกันค่ะ
ก็ถ้าตามประเพณีพุทธธรรมก็มีโบสถ์ป่าตองอายุกว่า200 ปี แล้วก็ราชประธานุสรณ์คือรัชกาลที่ 9ทรงเคยมา เหยียบเป็นรอยพระบาทไว้ที่ชาวบ้านเขาได้ อดีตเจ้าอาวาสเขาเอาไม้มาปักไว้สร้างเป็นศาลา
ค่ะ
เป็นที่ระลึกแล้วก็ สองมาท่านเสด็จมาเมื่อปี 2502 แล้วชาวบ้านก็นับถือแล้วทำประเพณีสวดกลางบ้านมาตลอดเป็นระยะเวลา ยาวนานแล้วก็มี รัชกาลที่ 10 ก็เคยมาลงลายพระหัตถ์แล้วสมเด็จย่า
ค่ะ
ก็ลงมาพระหัตถ์ไว้ที่นี่ราชประธานุสรณ์ถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนป่าตองมาตลอดนะครับฉะนั้นเขาว่าป่าตองรุ่งเรืองได้ด้วยรอยพระบาท ครับ
แล้วจุดตรงนี้เองอยู่ตรงไหนของป่าตองคะเผื่อใครอยากจะไปตามรอยจะได้รู้ว่าไปตรงไหนดีมีจุดที่แบบสังเกตได้ชัดๆไหมคะว่าอยู่ตรงไหนใกล้ๆจาก
ก็ถนนพระพิสุกรณีบ้านมอนก็เรียกบ้านมอน
ค่ะ
และท่านก็เคยไป ประทับที่ น้ำตกวังคีอ้อนถึงช่วงนั้นก็จะติดจากวัดแล้วก็ราชประชานุสรณ์แล้วก็น้ำตกวังคีอ้อน คือเป็นทางเดียวกันเลย
ก็ไปเหมือนไปจุดนี้แล้วก็ไปต่อไป
ใช่
ต่อ
เที่ยวจุด
อยู่ใกล้ๆกันเลย
ด้วย
อื่นๆได้อีก
ค่ะ
อีกครับ
ใช่ไหมคะยังมีอีกตรงไหนอีกไหมคะที่แบบ
ใช่ค่ะ มีก็อยากจะเสนอตรงที่สตรีทฟู้ดตรงที่กะหลิมริมเลนะคะก็เป็นที่
อาค่ะ
นักท่องเที่ยวชอบไปเดินซื้อของนะคะตอนเย็นๆนะคะเป็นไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศดีมากไม่แพ้แหลมพรหมเทพนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะแล้วก็มีถนนสีรุ้ง
ค่ะ
ที่เราไปถ่ายรูปตรงนั้นก็สวยค่ะแล้วก็สามแยกกะหลิมก็คือ วงเวียนโลมาตรงนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่มีป้ายป่าตอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสนออีกวัดดอยเทพนิมิตร
วัดดอยเทพ
ค่ะ
ครับเพราะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่บนยอดเขาที่
อยู่บนเขาป่าตองค่ะ
อยู่บนมันเขาป่าตองเลยที่บนเตากองหรือว่าศาลเจ้าพ่อเสือ
อา
ใช่
ขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ทางหลังนั่นนะครับเพราะตรงนั้นเป็น เจดีย์สวยแล้วก็ถ่ายวิวลงสู่ทะเลจะสวยงามมาก
ค่ะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาไม่ได้มีรถส่วนตัวเราจะมีการดูแลเรื่องของระบบของการขนส่งยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เรามีรถพักในเมืองก็มีรถประจำทาง
ค่ะ
ซึ่งก็วิ่งตลอดเวลาถึง6 โมงเย็น
6 โมงเย็นค่ะ
พื้นที่ป่าตองก็มีตุ๊กๆแท็กซี่แก๊ปต่างๆตอนนี้การบริการเราสามารถเลือกได้
อืมค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีแก๊ปเยอะ แล้วก็ถ้าไประยะสั้นๆก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค่ะ
เพราะนั้นการบริการทางขนส่ง คงยังไม่มีปัญหาในพื้นที่ป่าตองแต่อาจจะรถติดสักนิด
ค่ะ
เพราะว่าคนมาเยอะจริงๆ
อืมใช่เพราะว่า
ช่วงนี้รถก็เริ่มติดแล้ว
ใช่ ค่ะ
ส่วนตอนนี้พอเรื่องการโครงการก่อสร้างของเทศบาล ตอนนี้ผมได้ ช่วง low season ผมก็ได้ปูยางไป ถึงหลายสายและตอนนี้ก็เมื่อก่อนก็ติดขัดอยู่ที่กองทาง โยธาธิการตอนนี้ผมก็ได้เร่งได้เปิดเส้นทางแล้วนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องของระบบของการขนส่งก็คือไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลทุกคนสามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ป่าตองได้โดยที่จะไม่ต้องมีรถส่วนตัวก็สามารถที่จะไปได้แล้วถ้าเกิดไปรถแบบรถสาธารณะอย่างนี้สามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างโดยที่แบบว่าลงจุดนี้แล้วสามารถเดินต่อได้เลย
ครับ ก็ไปลงที่คิวรัตยา สี่แยกสามแยกซีเพลิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าหาด เราสามารถไปได้เรื่อยๆเลย
ก็คือลงจุดเดียวแล้วก็เดินต่อได้ไปเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเลยครับถึงซอยบางลาเลยครับ
ๆ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเหมือนที่บอกไปว่าเดินทางเข้ามาแล้วเรามีการวางแผนต่อไปในอนาคตยังไงบ้างคะว่าถ้าในวันที่งานมาถึงจริงๆรวมไปถึงในปีใหม่ที่จะมาถึงนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเราจะมีแผนยังไงบ้างคะ
ใช่
ช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ ก็เราก็ประสานกันตำรวจเจ้าถิ่นตอนนี้ผมก็ เพิ่ม CCTV
ค่ะ
ตอนนี้เราบูรณาการร่วมกับตำรวจอยู่และตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาก็ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยว เมื่อคืนก็ได้ส่งคณะกรรมการมาดูว่าเราจะขยายเวลาสถานบันเทิงมัน ตี 4
ค่ะ
ก็มาดูเรื่องกล้องวงจรปิดต่างๆในเว็บในซอยบางลาเมื่อคืนก็พาคณะกรรมการได้ตัวไปดูแลว่า เราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวจริงๆและพร้อมที่ถ้าเป็นโอกาสดีก็ได้ขยายเวลา เพื่อให้นักท่องเที่ยวอยู่ในจุดเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดปิดถึงตี 2เนี่ย นักท่องเที่ยวกระจายไปหมดไปลงเล่นน้ำอะไร มันจะควบคุมยากกว่าอีกครับ
ค่ะ ก็คืออยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบที่ได้มีการจัดไว้แต่ตอนนี้ก็คือตีสี่นี่คือยังไม่ได้
ยังไม่ได้ดีครับ
อ๋อยังค่ะ
ยังนะคะก็คือหมายถึงตอนนี้ก็คือยังใช้กฎเหมือนเดิมแต่
ก็
ใช่ค่ะ
เปิดถึงตี 4นี่คือเดี๋ยวต้องรอประกาศก่อน แล้วก็เพิ่งมีการไปตรวจไปดูเรื่อง
ครับ
ใช่ค่ะ
ของความพร้อมใช่ไหมคะ
อยู่ในช่วงขั้นตอนค่ะ
ค่ะ
ก็อาจว่าเห็นข่าวส่งซิกไลน์มาว่าประมาณวันที่ 15 ธันวาคม ถ้าทางเราพร้อมเอาเที่ยวตั้ง
15 ธันวาค่ะ ก็พอดีเลย ถ้าหลังจาก 15 ก็คือ
ใช่ ปีใหม่พอดี
ปีใหม่
ใน
ใช่ค่ะใช่
พอดี ทุกคนก็สามารถมา
ต้อนรับปีใหม่
ใช่สามารถมาเที่ยวมาอะไรได้
ใช่ค่ะ
แต่ป่าตองก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเทศกาลทุกคนก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้อยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ในเวลา
ใช่ค่ะใช่
หลังจากโควิด เอาใหม่ก่อนโควิดแล้วก็ช่วงโควิดและหลังโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับช่วงโควิดนะครับเราได้รับผลกระทบมาก ป่าตองเงียบสนิท
ค่ะ
ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องไม่ว่าปัญหาขยะปัญหาอุบัติเหตุอะไรจะไม่มีเลยครับ เพราะช่วงนั้นป่าชนก็ย้ายผู้ประกอบการก็ย้ายกลับภูมิลำเนา ฉะนั้นผมถือว่าเห็นความสำคัญของเมืองท่องเที่ยว ซึ่งไปก่อนในพื้นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่ารายได้และการประกอบชีพต่างๆมาจากนักท่องเที่ยว
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับฉะนั้นผมนโยบายผมต่างๆตอนนี้ที่ลงมาเพื่อ ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยว เราก็จะต้องให้งานเทศกาลต่างๆผมก็จะจัด ให้ทุกอย่างไม่ว่า ลอยกระทงคริสต์มาสสงกรานต์และข้าวดาว ซึ่งปีที่แล้วก็จัดข้าวดาวเล็กๆแต่นักท่องเที่ยวมาหลายหมื่นคน
ค่ะ
ฉะนั้นถือว่ายังไงผมว่าภูเก็ตก็ยังเป็นเมืองสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวครับเพราะเรามีอาหาร
ค่ะ
รอยยิ้มและการบริการ
ค่ะ
ที่หนึ่งของ ในโลกนี้ก็ว่าได้ครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะเห็นรอยยิ้มสำหรับทุกคนอยู่เสมอใช่ไหมคะ เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่ามีการจัดงานอยู่เรื่อยๆแล้วก็คนพื้นที่ก็ได้สามารถที่จะมาหารายได้จากงานที่ได้จัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เรามีการวางแผนยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะช่วยชุมชนในการที่จะจัดงานในแต่ละครั้งอะค่ะ
ก็ชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วมเขาสามารถ มาออกบูธออกร้านค้ากับเราได้
ค่ะ
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับเพราะว่าทางเทศบาลเตรียมให้มัน
อืม
เราก็ได้รับการตอบรับ มาเป็นอย่างดีมาตลอด
ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเปิดบ้านที่จะรับนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านฝากเชิญชวนให้คุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวในช่วงของการเปิดฤดูกาลหน่อยค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับ ขอให้มาเที่ยวงาน ภูเก็ต Carnival at ป่าตอง 23 นะครับเพราะว่าเราจัดปีนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและทุกท่านจะมีความสุขรอยยิ้มบนหาดทราย น้ำทะเลใสชายหาดขาวฉะนั้นไม่มีที่ไหนแล้วครับที่เราจะได้ เดินสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็ทุกท่านจะประทับใจในการมาเยือนเรา แล้วท่านก็สามารถเก็บความประทับใจนี้อย่างไม่มีวันลืมครับ ป่าตอง เมืองแห่งความสุข Welcome to Phuket Welcome to ป่าตอง ขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากทั้งคนไทยและต่างชาติเหมือนท่านนายกนะคะว่าถ้ายังไม่มีที่ในใจที่ไหนนะคะ ก็ขอให้นึกถึงป่าตองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง high season ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เรามีความพร้อมเต็มที่ค่ะ ตอนนี้ทั้งทุกๆด้านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ Welcome to ป่าตองนะคะ Welcome to we ready for welcome everybody enjoy moment at ป่าตองค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็สามารถมาได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าในเดือนธันวาคมค่ะ เดือนหน้านะคะ วันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 ธันวาสามารถไปที่ป่าตองได้นะคะ ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงานภูเก็ต Carnival at ป่าตอง 2023 นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณชุดพื้นเมืองสวยๆ จากร้านบ้าบ่าภูเก็ตค่ะ เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ